สวัสดีครับวันนี้ผมจะทำน้ำใบกะเพราเพื่อล่อแมลงให้เข้ามาติดกับดักที่ผมทำเอาไว้นะครับ ที่ผ่านมาเราใช้ใบนะครับ แต่ว่าใช้ได้ไม่นานนะครับอยู่ได้แค่วันเดียวก็ หมดกลิ่นแล้วนะครับ นานเข้านานเข้าก็หาใบกะเพรามันยากนะครับผมก็เลยคิดทำเป็นน้ำใบกะเพราขึ้นมานะครับโดยใช้ใบกะเพรานี่แหละ นะครับตามไปดูกันเลยนะครับ อุปกรณ์ที่ต้องใช้ทำนะครับ ก็เป็นอุปกรณ์งานครัว ที่แม่ครัวใช้ทำอาหารทุกวันนะครับ ก็มีครกนะครับ มีถ้วย มีกระชอน สำหรับกรองนะครับ มีกลวย มีผ้าขาว มีน้ำ แล้วก็มีขวด สำหรับใส่น้ำกะเพราเมื่อทำเสร็จแล้วนะครับ พระเอกของเราวันนี้ก็คือ ใบกะเพรากำใหญ่ๆเลยนะครับ ผมก็จะโขลกจะตำให้มันละเอียดนะครับ แล้วค่อยมากรองกันนะครับ ละเอียดแล้วครับ ทำแบบบ้านๆนี่แหละครับไม่ต้องใช้เครื่องปั่นนะครับ หลังจากนั้นก็เอาน้ำลงประมาณสักครึ่งแก้วนะครับ ประมาณเอานะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วเราก็จะไปกรองกันนะครับ อุปกรณ์การกรองนะครับ ผ้าขาว ได้น้ำใบกะเพราแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็ จะเก็บไว้ในขวดนะครับ ประมาณนี้ครับ ดมดูกลิ่นมันครับ โอ้โหฉุนน่าดูเลยนะครับ ผมก็จะปิด ขวดเรียบร้อยก็จะเอาไปแช่ไว้ที่ตู้เย็นนะครับ ลองทำดูนะครับ เราก็มาดูวิธีการนำไปใช้นะครับ สิ่งแรกก็คือ ขวดน้ำพลาสติกนะครับ นี่ผมเอาขวดเก่าของผมที่ใช้แล้วนะครับ แต่พอเจาะเรียบร้อยแล้วนะครับ สิ่งที่ต่างจาก เราทำกับใบกะเพราคือตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับคล้ายๆกับเช้าเล็กๆนะครับ ตัวนี้ก็คือฝาขวดนะครับ ฝาขวดเล็กๆที่เราสามารถหย่อนลงไปใน ปากขวดพลาสติกได้นะครับอย่างนี้นะครับ เจาะรูสองข้างนะครับ แล้วก็ผูกด้วยด้ายนะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วก็ ระยะห่างประมาณจากปากขวดนะครับลงมาประมาณ ไหล่ขวดนะครับ ประมาณนี้นะครับ เราก็ ตัดไม้ตะเกียบนะครับ ประมาณเซนกว่าๆก็มาผูก เพื่อป้องกันไม่ให้ฝามันรูดลงนะครับ อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ เอาสำลีนะครับ หรือผ้าเศษเล็กๆ จุ่มหรือว่าซับเอาน้ำ ใบกะเพรานะครับ อย่างนี้นะครับ ครับ เอามาวางใส่ฝาขวดหรือกระเช้าเล็กๆตัวนี้นะครับ ถ้าเราเห็นว่าเอ๊ะมันน้อยไปนะครับ กลัวมันจะแห้ง เร็วนะครับเราก็เพิ่มเข้าไปนะครับ เล็กน้อยนะครับ อย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับเห็นไหมครับ เสร็จแล้วก็เอาน้ำใส่นะครับอย่าลืมนะครับน้ำใส่ ให้ขึ้นมาจากก้นประมาณ3นิ้วมือก็พอนะครับ เสร็จแล้วค่อยหย่อน กระเช้า หรือว่าฝาขวดที่เราใส่ สำลี น้ำใบกะเพรานะครับ แล้วก็ปิดฝาขวดให้แน่นนะครับ เสร็จแล้วก็จะอยู่ในลักษณะอย่างนี้นะครับ เราก็จะเอาไปแขวนใต้ต้น มะม่วง ต้นชมพู่ที่กำลังออกดอกออกผลนะครับ เมื่อแมลงวันทองมันได้กลิ่นมันก็จะบินมาตอมแล้วก็ไต่เข้าไปนะครับ แล้วก็ จะตกไปตายที่น้ำตรงนี้นะครับ ผมจะลองเอาไปทดสอบดูนะครับ ตามไปดูกันเลยครับ ต้นชมพู่กำลังออกดอกพอดีครับ ผมก็จะแขวนไว้ใต้ต้นชมพู่นี่แหละครับ แล้วค่อยมาดูนะครับ เวลาผ่านไปประมาณ 30 นาทีนะครับ เรามาดูกันครับ โอ้เข้าไปแล้วครับ เห็นไหมครับ ตกลงมาตายก็มีนะครับ เห็นไหมครับ แสดงว่าน้ำกะเพราได้ผลจริงๆนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์นะครับ อย่าลืมให้กำลังใจ แล้วก็คอยติดตามคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ ที่ติดตามชมสวัสดีครับ